อย่างแรกที่ควรจะมีก่อนนะ เวลาเราเป็นโรคอะไรก็ตามนะคะ เราต้องปล่อยวางนะ แล้วก็ทำใจนะคะ แล้วก็เพิ่มความเชื่อด้วยการที่ดูข้อมูลศึกษา โรคไตระยะสี่นะคะ ดูแลได้ ฟื้นได้ ดีขึ้นได้ ลดอาการข้างเคียงได้ ถ้าคุณเข้าใจนะคะ เรื่องของค่าเลือด โรคไตระยะสี่นะคะ บอกเลยว่าหลายท่านเข้ามาด้วยอาการเครียดนะ หมดความหวังนะคะ ลินบอกเลยว่าอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยอย่างแรกที่ควรจะมีก่อนนะ เวลาเราเป็นโรคอะไรก็ตามนะคะ เราต้องปล่อยวางนะ แล้วก็ทำใจนะคะ แล้วก็เพิ่มความเชื่อด้วยการที่ดูข้อมูลศึกษานะ แล้วก็คิดว่าเราเป็นคนหนึ่งที่จะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนนะ เพราะไม่งั้นเองเนี่ยสมองเรานะคะ มันก็จะสั่งการตามความคิดเราเนี่ยแหละ ดังนั้นเราก็ต้องคิดดีๆไว้นะคะถึงแม้บันวันนี้ลินเข้าใจเลยบางคนอาจจะป่วยหนักมาก ไม่รู้จะคิดดียังไงนะคะ แต่ว่าก็มองหาทุกทางออกนะ แล้วก็มาเจอลินตรงเนี้ยลินก็คิดว่ามันต้องมีเหตุผลนะ ที่ทำให้เรามาเจอกันนะคะ ถ้าคุณติดตามลินไว้นะคะ กดติดตามกันไว้เนี่ยลินก็มีความรู้ดีๆนะคะ มีเทคนิคความรู้ในการที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะนะคะนำไปช่วยในเรื่องของการฟื้นไตได้ อย่างเช่นเรื่องของคู่มือนะคะ รวมไปถึงถ้าใครอยากที่จะนะคะ มีทางด่วนในการที่จะดูแลสุขภาพต่างประเทศ เขาก็จะมีการทานในเรื่องของสารอาหารที่จำเป็นเนี่ยเสริมให้กับร่างกายเพื่อให้เขาเนี่ยมีภูมิต้านทานหรือว่ามีการที่จะช่วยให้ร่างกายมันสมบูรณ์แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ สารอาหารดีๆที่ทานแล้วเนี่ยช่วยในเรื่องของการดูแลระบบเลือดนะคะ ดูแลระบบไต ดูแลระบบหัวใจ ความดันไขมันเนี่ยรวมไปถึงบำรุงตับเนี่ยมันมีอยู่จริงนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าใครทานอาหารปกติแล้ว รู้สึกว่าเรี่ยวแรงก็ยังไม่มีนะคะ รวมไปถึงอาการต่างๆเนี่ยมันก็ช้าเกินกว่าที่เราจะดูแลได้นะคะ มันก็จะมีทางออกทางเลือกนะคะ ทางด่วนที่สามารถฟื้นนะคะทำให้สุขภาพโดยรวมเราแข็งแรงขึ้นนะคะ ถ้าใครสนใจสารอาหารฟื้นไตนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะคะ ก็อาจจะต้องทานให้เหมาะกับระยะเลือดกับระยะโรคนิดนึงนะคะ เพราะบางคนเป็นเยอะ แต่ว่าทานในปริมาณไม่เพียงพออย่างเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะช่วยชะลอได้ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเกิดอยากที่จะเห็นผลไวนิดนึงนะคะ ก็อาจจะต้องทานในปริมาณที่เหมาะกับระยะโรคของคุณด้วยก็จะดีที่สุดนะคะ และถ้าใครนะไปตรวจเลือดมาแล้ว แล้วอ่านผลเลือดไม่เป็นนะคะ สามารถที่จะแคปหน้าจอนะคะนี้แล้วก็สแกนนะคะ มาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ว่าเอ้ยค่าเลือดตัวนี้เขาอ่านถูกหรือเปล่านะ เข้าใจถูกหรือเปล่า เป็นการช่วยกันอ่านนะ อ่านผลเลือดแล้วก็บอกด้วยว่าอ่ะอันเนี้ยไปหาหมอมาเดือนที่แล้ว อันนี้ไปหาหมอมาเดือนนี้นะคะ หลายๆท่านก็ต้องส่ง ก่อนหน้าให้ลินด้วยเนาะเพื่อที่จะนะคะเอามาเปรียบเทียบกันจะได้เห็นนะว่าอะไรควรเพิ่มอะไรควรลดอะไรแบบนี้นะระยะสี่บางท่านบางโรงพยาบาลนะคะก็จะมีความห่างในการที่จะตรวจอย่างเช่นหกเดือนหรือเก้าเดือนนะคะหรือสามเดือนถ้าเคสที่มีอาการด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วลินคิดว่าถ้าคุณเองอยากที่จะฟื้นไตจริงๆนะคะคุณควรจะตรวจผลเลือดทุกเดือนทุกเดือนนะคะเกิดบางคนเป็น มีอาการบวมด้วยแล้วอยากที่จะดูว่าคุณคุมมาถูกทางไหมกับการคุมค่า บี ยู เอ็น ให้ลดลงเนี่ยคุณอาจจะต้องตรวจทุกสองอาทิตย์หรือหนึ่งอาทิตย์ก็ได้เพราะถ้าเกิดว่าคุณรู้นะคะเห็นตัวเลขเนี่ยคุณจะมีกำลังใจถ้ามันถูกทางและถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่ถูกทางคุณก็จะได้มานั่งวิเคราะห์ถูกว่าเอ้ยในเจ็ดวันหรือในสิบสี่วันเนี่ยเรากินอะไรที่มันเกินปริมาณที่เราควรจะกินบ้างนะคะเพราะบางทีเนี่ยผ่านไปสามเดือนหกเดือนจำไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> ว่าตัวเองกินอะไรไปบ้างนะเพราะว่าสามเดือนหกเดือนเนี่ยสำหรับระยะสี่ลินคิดว่า ค่อนข้างห่างนะคะค่อนข้างห่างแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเรารักตัวเองแล้วเราอยากจะดูค่าเลือดเพิ่มเติมนะคะไปที่คลินิกนะคะค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ประมาณไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคะคุณก็ได้ค่าเลือดที่คุณอยากจะดูแล้วดังนั้นคุณควรจะมีค่าเลือดตรงเนี้ยโรคไตระยะสี่นะคะดูแลได้ฟื้นได้ดีขึ้นได้ลดอาการข้างเคียงได้ถ้าคุณเข้าใจนะคะเรื่องของค่าเลือดนะอันนี้รินฝากไว้เลยคุณจะต้องทานยาคุณหมอให้ครบนะคะอย่าขาดนะอย่าขาดนะคะแล้วก็ไม่ต้องกินเกินด้วยนะอย่าขาดอย่าเกินนะคะกินให้มันตรงเวลานะคะมีวินัยนิดนึงเพราะว่าคุณหมอเขาให้ยามาเนี่ยเขาก็เพื่อที่จะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยดีขึ้นนะคะในเรื่องของอาการข้างเคียงต่างๆและคุณต้องมีความรู้ในการดูแลตัวเองนะคะการคุมอาหารอย่างถูกต้องนะอย่างเช่นง่ายๆนะคะของผู้ชายเนี่ยสูงเท่าไหร่ลบหนึ่งร้อยของผู้หญิงลบหนึ่งร้อยห้านี่คือน้ำหนักในอุดมคติที่ควรจะเป็นนะคะน้ำหนักในฝันนั่นเองดังนั้นถ้าใครลบแล้วนะคะเกินจากน้ำหนักในฝันนะคะไประยะสี่เนี่ยหรือระยะห้าเนี่ยแล้วคุณคุมอาหารแล้วน้ำหนักตัวคุณลดลงนะคะยังไม่ต้องตกใจนะเพราะที่คุณเป็นอยู่เนี่ยมันเกินน้ำหนักในอุดมคตินะคะคุณก็สามารถที่จะยังคุมอาหารแบบที่ ผู้ป่วยโรคไตเนี่ยทานอยู่ได้เพราะมันเป็นการคุมในปริมาณที่คุณอาจจะไม่เคยกินน้อยประมาณนี้นะคะร่างกายก็อาจจะยังไม่ชินมีโหยมีอะไรบ้างนะคะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถที่จะกดสอบถามที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ